โดย
ง่ายๆ คือเปิดใจปึบ คือคุยกันแค่มื้อหนึ่งสองมื้อเพิ่นก็ว่าเออพอใจมักฮักแนวนั้นแนวนี้อยากมาฮ้องมาขอ อยากเอาไปเป็นลูกเป็นเมียแบบนี้นะก็
โดย
โดย
ครอบว่าเฮาซื่อเว้าง่ายๆเฮาคนตรงและคนซื่อเนาะ
โดย
ซื่อเราก็อยากได้อีหลีแหน่เนาะ
หมู่เว้าจริงใจอ้าว เฮาก็อยากได้อีหลีอยากมีผู้มาฮักมามักแล้วก็พร้อมสิเข้ามาในชีวิตอันครอบครัวเฮาอีหลีหั้นนะ
อา โดย
บ่คดบ่งอเลยเจ้านี่เนาะ
บ่ซื่ออีหลีเออ
ซื่อซื่อหลูดเลยเนาะ
ตกน้ำก็ตาย
สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดทุกคู่ทุกคนเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่ว่าสิอยู่ใกล้อยู่ไกลอยู่ภายในเนาะหรือว่าอยู่ต่างประเทศมื้อนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวคำไพบ่าวลาวคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็พ่อๆกับทางบ่าวคำไพมื้อนี้เนาะก็คือสิคุ้นหน้าคุ้นตาในพี่น้องเอ้ยเนาะสถานที่แห่งนี้พี่น้องทางหลังบ่าวคำไพนี่เนาะมีหัวตะนางนี่ทาง เอฟ ซี หลายๆท่านก็อาจสิเคยเห็นเพราะว่าเมื่อก่อนก็ทางบ่าวคำไพก็ได้มาเปิดคลิปถ่ายคลิปรีวิวแถวนี้แหละให้พ่อแม่พี่น้องเขาเบิ่งอยู่เนาะมามื้อนี้ก็มาอัปเดตถือว่ามาเบิ่งสาวหลาน้อยเนาะหลังจากที่อกหักกับหนุ่มไทยหรือว่าอันหนุ่มจังหวัดชลบุรีแหละพี่น้องเอ้ยเนาะว่าตอนนี้เพิ่นก็อารมณ์เพิ่นเย็นลงหรือว่าจังใดก็ยังบ่ทันได้ฮู้พี่น้องเอ้ยเนาะหลังจากที่ได้เปิดไปสามวันก็ยังบ่ได้มีไผมาอัปเดตว่ามีคนคุยเพิ่มเติมหรือว่าจังใดก็ยังบ่ทันฮู้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็เดินทางมากับหลายคนพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็สิได้เข้าไปถามพร้อมกันเลยพี่น้องว่าอาการของเพิ่นดีขึ้นหรือบ่หรือว่าจังใดเนาะทางเราก็สิได้ไปถามทางสาวหลาน้อยเพิ่นให้พ่อแม่พี่น้องเราได้ฟังได้เบิ่งได้ชมนำกันเลยพี่น้องเอ้ยเนาะเข้ามาแล้วก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางบ่าวกับไพ่ได้ทำคลิปใหม่ๆเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยถ้าหากว่าบ่าวกับไพ่เว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องเนาะ เอฟ ซี เฮาหลายๆท่านที่เข้ามาเบิ่งมาชมมาแหละพี่น้องเอ้ยเนาะไปว่าหลายก็สิยาวเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยชวนพี่เจ้าน้องเฮาไปหาทางสาวหลาน้อยเพิ่นซะก่อนพี่น้องเอ้ย
โดย
สบายดีเบิดมื้อ
จ้า
สาวหลาน้อยมื้อนี้
โดย
โดย
จำเบ้าอยู่นี่หมดมื้อ
บ่ยากครับพ่อสาวนกสาวผู้ไทยแห่งเต็กเสียนพ่อลงปันอึ้ง
บ่และยังมีทันเพิ่นเนาะมาตั้งแต่เช้า
โอ้ยมาเผาตั้งแต่ไก่โหเพิ่นยังบ่ทันหนึ่งคนเข้า
เข้าเข้าเรื่องเนาะทุกคนเนาะ
ๆ โดย โดย
ก็สิเข้ามาถามเนาะ น่า ตั้งแต่เปิดคลิปมาในมื้อนั้นก็เห็นปิดใจไปแล้วเนาะเทื่อหนึ่ง
โดย
แม่น
อ่ะ มื้อนี้ก็ออกมาเปิดอีกครั้งหนึ่งเพราะญ้อนหยังน้อ
อ้าวเพิ่นผิดคำสัญญาเนาะเพิ่นบ่มาแล้วเพิ่นล้มเลิกคือ
อื ม
ล้มเลิกการมาหั้นนะว่าจั่งซั้นซะการสิมาฮ้องมาขอหรือมาแต่งมาแปลงหั้นนะ
โดยโดย
โดย
เพิ่นบ่มีความจริงใจคือเพิ่นยกเลิก
โดย โดยโดย
อืม
แล้วก็อ้าวถ้าว่าบ่มีความจริงใจแล้วเพิ่นยกเลิกแล้วเราก็มาเปิดใหม่หั้นนะหา
อืม
โดยโดย
ผู้ที่จริงใจหาผู้ที่อยากมาเฮ็ดมาสร้างนำเรา
โดย
โดย
ก็คือเราปิดใจนี่เราคิดว่าเพิ่นนี่สิอ่าจริงใจกับเราเนาะ
แม่น
เราจึงอ่าลงยังยอมปิดใจให้
แม่นคือเว้ากันแค่สองสามมื้อหั้นนะ
โอ
โดยโดย
้
เพิ่น
โดย
โดย
ก็ว่าปิดใจโลดปิดใจโลดแนวใดก็สิมาฮ้องมาขอสิมาแต่งมาแปลงมาเอาไปเฮ็ดลูกเฮ็ดเมียแบบนี้หั้นนะ
โดย
โดยโดย
พอปิดใจแล้วผัดคุยผัดจากว่าหน้ามือเป็นหลังมือหั้นนะ
โดยโดย
คือเพิ่นบ่มีความจริงใจหั้นนะ แล้วเราก็เลยมาเปิดใหม่
โดยโดย
โดย
ให้เอื้อยอ้ายน้องทางเราน่ะมาเปิดใหม่เพื่อหาคนที่จริงใจ และพร้อม
โดย
โดย
ที่จะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเราหั้นนะ
โดย
โดยโดย
โดยโดย
ก็คือทางเอื้อยนี่จริงใจอยู่แล้วเนาะถึงขั้นแบบว่าอ่าคุยกันแค่สองสามมื้อก็ปิดใจให้แล้ว
แม่น แม่น
โดยโดย
อืมแต่ว่าทางอ้ายเพิ่นนั้นน่ะบ่มีความรับผิดชอบ
แม่น
อ่าปิดใจให้แล้วบ่เฮ็ดเฮ็ดบ่ได้เนาะ
แม่น คือผู้ใหญ่เพิ่นเว้าหั้นแหละทางพ่อแม่เราก็เว้าว่าเออ
อืม
อ่า คำเว้าของผู้ชายเป็นเพียงแค่ลมปาก
โดยลิ้นบ่มีกระดูก
คันว่าเด็กน้อยก็ว่า อันนี้มันบ่แม่นเด็กน้อยคือเฒ่าแล้วหั้นนะเฒ่ากว่า
เฒ่าแล้วเนาะ
โดย
เราอีกเว้าง่ายๆซะเป็น
เออ นั่นแหละ
อืม
เว้าง่ายๆเป็นพ่อเราก็ได้นะ
อื
เว้าง่ายๆนะ
ม
โดยโดย
โอ้ก็ส่ำพ่อแล้วเนาะหกเจ็ดสิบปีแล้วเนาะ
หกเจ็ดสิบปีแม่นแล้ว
จะเป็นพ่อเราก็ได้แล้วว่ะ
แม่นๆๆ
คือเราก็บ่ได้ฮอดได้สามสิบแปดนะเรามีแต่สามสิบห้า
โดย โดย
โดย
คือว่าเว้าหลายๆก็ญ้อนว่าเออจนว่าเขาสิว่าเอออีนายนี่คือบ่อยู่เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานซะนะ
เมื่อ
ก็เลยว่าอ้าวสามสิบแปดสี่สิบซะ
บ่เกี่ยวเนาะตัวนี้เนาะขอแต่คนฮักกันอายุบ่เกี่ยว
โดย
แม่นเราน่ะ
เด้อตัวนี้เด้อ
โดย
บ่ติว่าเออ
อายุเป็นแค่ตัวเลขเนาะ
สิเป็นเฒ่าเป็นหนุ่มอิหยังหั้นนะ
อืม
เราผัดคนซื่อหั้นนะเว้าง่ายๆ
โดย
คือเปิดใจปึ๊บ คือคุยกันแค่มื้อหนึ่งสองมื้อเพิ่นก็ว่าเออพอใจมักฮักแนวนั้นแนวนี้อยากมาฮ้องมาขอ อยากเอาไปเป็นลูกเป็นเมียแบบนี้นะ
โดย
ก็
โดย
ครอบว่าเราซื่อเว้าง่ายๆเรา
โดย
โดย
คนตรงและคนซื่อเนาะหมู่เว้าจริงใจอ้าว
ซื่อเราก็อยากได้อีหลีแหน่เนาะ
เราก็อยากได้อีหลีอยากมีผู้มาฮักมามักแล้วก็พร้อมสิเข้ามาในชีวิตอันครอบครัวเราอีหลีหั้นนะ
อา โดย
บ่คดบ่งอเลยเจ้านี่เนาะ
บ่ซื่ออีหลีเออ
ซื่อซื่อรูดเลยเนาะ
ตกน้ำก็ตาย
โอ
ความซื่อน่ะ
ก็คือเราอยากได้เนาะ
โดย
แม่น
เราก็บ่รู้เพิ่นเพิ่นก็บ่รู้เราหั้นแหละ
แม่น
อืมเราบ่จริงจังอีหลีเพิ่นเพิ่นเฮ็ดอ้อแอ้ส่ำเด็กน้อยเนาะ
เอาเพิ่นมักเนาะ
แม่น
อืมนั่นแหละ
ว่าแล้วก็
เพิ่นผัดเฒ่าเฒ่าบ่สมชื่อ
โดย
เฒ่าบ่สมซื่อ
แม่น
เข้าแบบนั้น
เฒ่าบ่สมชื่อแล้วก็เฒ่าเฒ่าบ่สมศักดิ์ศรี เรา
อืม
โดย
ผัดเอ้าในในเมื่อว่าเพิ่นเว้าเอ้าสิมาฮ้องมาขอมาแต่งมาแปลงแนวใดก็มักแนวใดก็ฮักแนวใดก็อยากได้เฮ็ดลูกเฮ็ดเมียอีหลีปิดโลดปิดใจโลดปิดใจโลดสิให้ลุงใหญ่มาปิด
โดย
โดย
ใจแบบนี้หั้นนะ
ก็คือเพิ่นบอกให้เอื้อยนี่ปิดใจ
ก็ขอโทษขออภัยนำแม่น
โดย
โอ
เพิ่นเป็นเอฟ
โดย
ซี ลุงใหญ่บ่เอ่ย
้
บ่รู้บ่ได้ถามเด้อตัวนี้ค่ะ
แต่ว่าลุงใหญ่เพิ่นมาปิด
มีแต่ว่าเพิ่นพัวพันกับลุงใหญ่เลย เออปิดเลยนะปิดเลยนะไม่ต้องคุยกับใครไม่ต้องคุยกับคนอื่น
อื
เออ
ม
โดย
โดย โดย โดย
อ่าผมจะไปอ่าไปแต่งไปหาแม่เลยไปหาแม่เลยเพิ่นเรียกแม่แล้วได้ว่าแต่เพิ่นโทรมื้อหนึ่งสองมื้อนะเพิ่นก็เออจะไปเอาแม่เลยจะไปรักแม่เลย จะไปเอาแม่มาอยู่ด้วยเลยปิดใจเลยปิดใจเลยไม่ต้อง
โดย
โดย
คุยกับคนอื่นอ้าวเฮาก็ความที่ว่าเชื่อถือเพิ่นเป็นผู้ใหญ่พอหั้นแหละว่าง่าย
โดยโดย
อืม
โดยโดย
ก็แบบว่าเราก็มีจุดประสงค์แบบว่าอยากได้อีหลีเนาะ
ๆเฮาก็เกิดทีหลังเนาะ แม่นเฮาก็
อืม
มีจุดประสงค์การว่าเปิดใจให้เอื้อยให้น้องมาถ่ายนี่เฮาก็มีความจริงใจอีหลีหั้นนะ
โดย
โดย
อยากได้มาเป็นครอบเป็นครัวอีหลีหั้นนะ
โดย
คืออายุเรายังบ่เกี่ยวเลยหั้นนะ
โดยโดย
แม่นๆๆๆโดย
สิมาเป็นเด็กน้อยบ่หรือว่าสิมาเป็นผู้เฒ่าบ่ ลาวบ่หรือไทยหรือต่างประเทศอิหยังหั้นนะ เราก็บ่เคยปฏิเสธหั้นนะเว้าง่ายๆหั้นนะ
โดย
เราก็
โดย
รับได้ทุกสถานการณ์นะ
รับได้สถานการณ์เนาะ
เออแม่น คันแม่นว่าแข้งกุกขาขาดหรือว่ามีลูกมีเมียแล้วนะเราบ่เอาโตนะค่ะ เพราะ
โดย
โดย
ว่าการที่ว่าสิมาช่วยเหลือครอบครัวเรากลายว่ามาเป็นภาระ
โดยโดย
อืมอืม
เอาง่ายๆก็คือมาแล้วเราต้องพึ่งพาอาศัยได้เนาะเลี้ยงดูเราได้
แม่น แม่นคันเอามาแล้วก็อยากพึ่งพาอาศัยอยากให้เบิ่งลูกเบิ่งเต้าช่วยกันนี่แหละเนาะ
โดย
โดย
อืมก็ในมื้อนี้ก็เลยต้องออกมาเปิดใหม่
แม่น
อ่าถ้าหากว่าเปิดรอบนี้ถ้าหากว่ามีในกรณีแบบว่าอ่ะให้ปิดอีกเด้ซะ
บ่
บ่ปิดบ่
ข้อยบ่ปิดบัดนี้ค่ะ
ถึงขั้นใดจั่งสิยอมปิดนำบัดนี้
โดย
คือมาฮอดเรือนถึงชาน
ฮอดเรือนถึงชาน
คือมาตบมาแต่งจบเจือหั้นนะ คือว่าคันว่าเขาบ่แต่งบ่
โดย
ถ้าสมมุติว่าเป็นไทยอื่นบ่แม่นประเทศลาวคือกันหั้นนะมันจะยากแม่นบ่
โดย โดย
มันจะมีข้อผูกมัดว่ายากก็คือว่า
โดย
เออ อ่าเว้าถูกกันแล้วก็อ้าวสินสอดเท่านั้นเท่านี้ก็มาวางให้พ่อให้แม่แล้วก็มัดแขนเล็กๆน้อยๆบ่แบบนี้หั้นนะซุมแซวเอาญาติพี่น้องมาหรือเอา
โดย
เอฟ ซี ที่ว่าถ่ายคลิปถ่ายไลน์อิหยังมานี่นะ
อืม
แล้วก็มาอัดคลิปอัดหยังลงโลดคือเรากล้าเปิดเผย
โดย
เป็นสักขีพยานเนาะ
เพราะว่า แม่น
อืม
คือเพิ่นก็อยากได้ความเชื่อถือแม่นบ่
โดย
โดยโดย
อยากได้ความจริงใจแบบนี้หั้นนะ
โดย
ก็คือเพิ่นมาฮอดเรือนถึงชานมาฮ้องมาขอมาแต่งมาแปลงอยากได้เห็นลูกเห็นเมียอีหลีจั่งสิปิด
แต่ในกรณีนี้เด้อซะ
ถ้าว่าหาได้หั้นนะ
แบบว่ายังบ่ทันแบบยังมาแต่งบ่ได้แต่ว่ามาขอไว้ก่อนนี่ได้อยู่บ่
อันนี้ก็ได้ได้คันว่ามาขอ
มาขอแล้วก็ยอมปิดให้แม่นบ่ตัวนี้
แม่นยอมปิดให้ก็มาขอมาวางค่าสินสอดเรียบร้อยแบบนี้หั้นนะ
อืม โดยโดยโดย
บ่แม่นว่าเราอยากได้แต่เงิน
โดย
การที่เปิดใจนี่อ่าค่าสินสอดเราก็อยากให้พ่อให้แม่แม่นบ่แล้วก็
โดย
ตัวเขาเองเราก็อยากได้
มันเป็นประเพณีอยู่แล้วเนาะการสู่ขอมัน
แม่น
โดย
ต้องอ่ามีค่าดองค่าสินสอดอยู่แล้ว
แม่น นั่นแหละ
อา
อืม
เอาจักหน่อยเพราะว่ามาวางค่าสินสอดแล้วคนบ่อยากได้บ่เพราะว่าคันบ่อยากได้คนนี่ค่าสินสอดก็บ่เอาเลยนะ
บ่เกี่ยวติเนาะ อา
คันบ่ถูกใจหั้นเว้าง่าย
โดย
โดย
ๆคันสิว่า
ตาม
ชัดเจนทุกอย่างเนาะ
เอออ้าวงี่เง่าเรื่องมากนะอ่าเฒ่าบ่สมเฒ่านะโอ๊ย
บ่มาใกล้ก็ได้เนาะ
โดย
สิมาวางสินสอดก็อย่าเด้อรีบตะละไปไกลๆ
อาคือเราเปิด
อ้าว
โดย
มาก็
เขาบ่จริงใจเด้ซะที่ผ่าน
โดย
โดย
มาเราเจอแล้วหั้นนะ
อื
โดยโดย
คือถ้าว่ามาล้อๆแหล่ๆน่ะอย่ามาก็อย่า
ม
โดย
คุยบ่ดีเสีย
โดย
เปิดใจมานี่ได้จักมื้อแล้ว
เปิดใหม่นี่บ่หรือว่าแนวใด
หาก็เปิดใหม่นี่บ่
ครับครับเปิดไมค์มานี่
เปิดใหม่มานี่บ่แม่นมื้อนี้มื้อที่สองหรือมื้อที่สามเพิ่งจะได้สามมื้อนี้
สามมื้อ
โดย
แม่น
มีอยู่บ่อนมันผู้โทรมา
หน้าใหม่บ่
บ่ได้
มีผู้โทรมาให้ตัวน่ะ
บ่ได้มี อื้อบ่มีผู้มาตั๋วเขาย้านข้อยด่าเพราะว่าข้อยเป็นคนที่ปากปลาแดกปากจัดเออ
โอ้ ก็เลยบัดนี้พ่อ
คนตรงๆเลย
ถ้า
พ่อคนแท้เลยก็เลยบ่อยากโทรมา ตั๋วเนาะ
พ้อคนร้อยคันห้า
บัดนี้นั่นน่ะ
นี่แหละ
สิบแล้วอย่ามาล่อๆแหล่ๆกับข้อย
ร้อยซาวเลยนี่ฮะกายร้อย
แม่น เห็นว่าการที่เข้ามาคุยกับข้อยเข้ามาที่จะเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวข้อยนี่ข้อยมักความจริงใจข้อยมักคน
ขายด้วยอีกติ เออ
โดย
จริงใจ
โดยโดย
เฒ่าก็ให้สมเฒ่าหนุ่มก็ให้สมหนุ่มบ่แม่นสิมาตั๋วให้เสียความรู้สึก
อืม
เฒ่า
คนเรามันแนมหน้ากันบ่
อืม
เฒ่าหรือหนุ่มก็ขอแต่จริงใจซะเนาะ
ติดเดะ แม่น
มักก็คือมักบ่มักก็คือบ่
โดย
อ้าวแม่นเราผัด
มักเนาะ บอกกันตรงตรงมันจะได้คุยกันยาว
แม่น
อืม
นี่มาบอกกันเด้อท่าเนาะ
ทีแหล้วเนี่ยมาบอกว่าปิดใจแล้วบ่ได้คุยกันนี่แหละ แนมหน้ากันก็บ่ติดบัดนี้
ว่า ว่าสิเอาแล้วก็บ่เอา
เออ ว่าสิเอาหรือบ่เอาหั้น
พอ
อืม
มัน
แต่เอ็ดเธอเฮาชงเกิดชงเกิมเนาะ
เอาง่ายง่ายก็คือมันจั่งใด
โดย
เสียเวลาเนาะ
เสียเวลา
เสียความรู้สึกเลยบัดนี้
เสียความรู้สึกพร้อม
เสียความรู้สึก
อืม
เสียทางผู้ใหญ่นำ
แล้วก็เสียโอกาสหลายหลายคนที่จะเข้ามาเนาะ
อืม
อืมทาง
คน
จน
เอ้ยเนี่ย
ที่จริงจังกับเราแหน่
อ้าวจนเว้ากันกับพ่อกับแม่แล้วเรียบร้อยจนไปหาเอื้อยหาน้อง
โดย อ๋อ
รอแค่เขามา
โดย
จน
ไป
อืม
เสียความรู้สึกเลย
คุยกับ คุยกับผู้ใหญ่แล้ว
เออ
แม่นเบิดแล้วของเตรียมพร้อมแต่ว่าเพิ่นมา เพิ่นก็ว่าพูดเลยพูดเลยพูดกับแม่เลยเออเนี่ยยังไงพ่อก็จะไปแต่งยังไงพ่อก็จะไปขอโอ้ยงี่เง่า
อืม
เออ
บ่มีความจริงใจ
บางทีเพิ่นก็อาจสิเว้าหยอกเนาะคือว่าเฮานี่สิมีจริงใจหั้นนะ
บ่แม่นเว้าหยอกแต่ตอนยังบ่ปิดใจเพิ่นก็เว้าก่อนสงกรานต์สิมา พอปิดใจแล้วเพิ่นก็หลังสงกรานต์พอ
อืม
โดย
พออันได้คุยแล้วผัดกลายยื่นไปอีกบัดนี้ค่ะ
อืม
พออันคนของเพิ่นไปถามบัดเพิ่นสื่อสารมาทางผู้นั้นผู้นี้ก็พอไปถามเพิ่นก็ล้อๆแล่ๆบ่ายเบี่ยงหั้นนะ
อืม
แสดงว่าเขาน่ะมีลูกมีเมียแล้ว
อืม
แค่อยากหาความสุขภายนอก
เนาะ
เอ้าเวลาอ่าโทรมาหาเราเวลาเขาไปทำงานเนี่ยเขาโทรหาเราได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
โดยโดย
โดย
คือบ่ยอมวางบ่ยอมปิดสาย
เบิดมื้อเลย
แม่น แต่ว่าเวลากลับฮอดเรือนถึงชานนี่จะบ่โทรหาปิดเครื่องปิดเน็ตปิด LINE
ติดต่อก็บ่ได้
แสดงว่า
แม่น เวลาเดินไปเดินออกกำลังกายตามทางตามถนนนี่ เพิ่นจะโทรมาหาเว้าเล็กๆน้อยๆแล้วก็อย่าแบบนี้นะ
สไตล์แบบ รักลูกรักเมียเนาะ
แม่น อันประเภทว่าแบบนี้แหละ
อ่า โดย
เรา
อืม
เพิ่นก็มีลูกมีเมียอยู่แล้ว มีเมียหนึ่งคนมีลูกอยู่สามคนก็ได้ใภ้ได้เขยได้ลูกได้หลานแล้ว
อืม
อืมทางเอ้ยก็ฮู้แล้วเนาะ
แต่ว่า ก็บ่เคยเห็นเรือนเห็นชานเพิ่น คันเวลาเพิ่นโทรมาก็ให้เบิ่งแต่รถใหญ่หั้นแหละอ้างแต่รถใหญ่หั้นแหละว่ามีเท่านั้นคันเท่านี้คันแต่
โดย เออ
เฒ่าขี้
ก็บ่รู้ว่ารถใหญ่ของตัวเองบ่หรือว่ารถใหญ่เขาจอด
ทางว่างเนาะ
ทางอื่นเนาะ
ยังลั่นปากว่า
ก็บ่รู้คือกันแหล้วเนาะ
เฒ่าขี้โม้
เพราะว่าเราบ่ได้เห็น
โอ้
อวดเอาซื่อๆเนาะ
บางเทื่อไปถ่ายเอารถคนอื่น
เอ อ
แม่น
เจ้าสิรวยสิใดจั่งใดก็อย่า
ส่งมาให้เบิ่ง
ถ้าเจ้าบ่มีความจริงใจก็บ่มีไผเอาเจ้าดอก
บ่
แม่น
เออ คันจะมีก็เอาก็
โดย
แม่น
เอาแต่เงินเจ้าหั้นแหละไป คันเจ้ามีอีหลีก็คนแบบนี้นะ เว้าตรงตรงโลดสำหรับเออ
แม่น คันว่าเจ้าสิมีรถหลายคัน เจ้าสิมีเรือนหลายหลัง เจ้าสิมีเงิน
อืม
นอนในธนาคารหรูหราอลังการก็เจ้าบ่มีความจริงใจต่อผู้อื่นก็บ่มีไผอยากได้เจ้า
แม่น
แม่นแม่นเนาะ
สมมุติว่าเอาไปจักสิถิ้มเขามื้อใดก็บ่รู้เนาะ บ่มีความจริงใจหั้นนะ
อ้าวเอ้า คนมีเงินเฮ้ยเนาะ
นั่นแหละเออ
จักเขามีเงินหรือบ่แล้ว
ก็บ่รู้เนาะตัวนี้
ไผสิรู้
เพราะว่าบ่ได้เห็น
เออ บ่ได้เห็นเงินในกระเป๋าเขา
<laughs> มีแต่ถ่ายมาอวดซื่อๆ
มัน แม่น
อืม
โดย
บ่แม่นสิว่าข้อยมีเงินได้ข้อยรวยได้ เขาก็บ่ได้บอกเด้ว่า
หากซาแต่เก่านี่คันคนมักอวดนี่สิบ่ค่อยมี
บ่
จักแหละ
อวด
สิบ่ค่อยสิบ่ค่อยมีหลายมีอยู่หักแต่ว่า
คนมีบ่มักอวด ก็คือ
บ่หลายคันว่าคนบ่มักอวดนี่ถึงเพิ่นสิมีเพิ่นก็สิเก็บไว้ในใจบ่อยากเว้าหั้นนะ
จั่งใด อวดเพื่อแบบว่าอยากให้ผู้สาวนี่คุยนำเพิ่น
อืม
บ่รู้อันนี้ก็อันนั้นก็ซื้อให้ได้อันนี้ก็ซื้อให้ได้
ได้จักอย่างแล้ว
หัก ได้แต่อย่าง
แต่บ่เคยได้จักอย่าง
โอ้
เออ
<laughs> รวยบ่จริงบ่
จังว่า
รวยบ่จริงเนาะ
รวยรวยบ่จริงหรือว่าบ่จริงใจกันแน่
โดย
อือรวยบ่จริงแบบนี้นะ
ก็ ผลสุดท้ายก็
อืม
อ่าจากหน้ามือก็เป็นหลังมือก็ได้แบบนี้หั้นนะคือบ่จริงใจอีหลี
อืมโดยโดย
ถ้าคนจริงนะเรายอมปิดใจขนาดนี้นะมันต้องมีอ่าบางสิ่งอย่างหรือสิ่งหนึ่งที่เรามาให้เราหั้นแหละ
นั่นแหละ เข้ามาเพื่อทำให้คนอื่นเสียหายมากกว่า
แม่น
อืม
คนที่มาถ่ายคลิปถ่ายนู่นถ่ายนี่ที่มาเป็นสักขีพยานหรือว่ามาค้ำประกันให้เจ้ามารับรองให้เจ้าเพราะว่าคนฮู้หน้าบ่ฮู้ใจมันก็มีความเสียหายคือลุงใหญ่เรานะก็เราก็เสียความรู้สึกทั้งเสียหายพร้อมจนออกมาประกาศทั่วโลกเห็นว่าเออ
โดย
อืม
ขอโทษที่ทำให้น้องเป็นแบบนี้เฮาก็บอกว่าบ่แม่นความผิดของเจ้าเพราะว่าเจ้าก็ซื่อคือกันกับเฮาเฮาก็ซื่อ
เอาง่ายๆเราก็รู้หน้ารู้ใจกับผู้นั้นกันเนาะผู้นั้นก็ได้
เออ นั่นแหละ เฮาก็คนตรงเจ้าก็คนตรงและบ่ฮู้ว่าผู้ใดผิดคนที่บ่จริงใจเท่านั้นที่ผิดเฮาก็ว่าแนวนี้หั้นนะ
โดย
โดย
อย่างเพิ่นก็เป็นสะพานให้ซื่อๆเนาะเพิ่นก็เป็นสะพานให้ซื่อๆ
นั่นแหละ
อืม
โดย
ก็คืออ่ะก็ได้มาเปิดใหม่ถ้าหากว่าสิให้ปิดใจเทื่อนี้ต้องมีการสู่ขอเนาะ
นั่นแหละ
ถึงสิยอมปิดให้ถ้าเฮ็ดอีกคือเก่านี่คือสิบ่ได้แล้วแหละ
แม่น บ่ได้
เพราะว่ามีประสบการณ์แล้ว
มีประสบการณ์คือเปิดปึ๊บก็เจอ
อืม
โดย
ปั๊บหั้นนะความช่วยของเฮาว่าง่ายๆมันตกไปนำปี
แม่น
อืม
เก่าพู้นบัดนี้ปีใหม่มามีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต
โดย โดยก็ขอให้มีแต่
โดย
เนาะ
คนดีๆเนาะเข้ามา
แม่นแม่น
นั่นแหละเออ
อืม
โดยโดย
คนดีๆฮักอ่าฮักจริงหวังแต่ง
ก็บ่เคยจักเทื่อเนาะ ครั้งแรกในชีวิต
โดย
ครั้งแรกในชีวิต
ตั้งแต่อ้าว แต่ใหญ่มาจนเฒ่าเว้าไปซังเว้าง่ายๆไปซังเนาะ
อืม
โดย
ก็ยังบ่เคยถูกตั๋วถูกต้มแล้วก็ยังบ่เคยถูกปาดแน่หั้นนะ
โดย
อืม
คือครั้งแรกในชีวิตเลย
เออ
ครั้งแรกในชีวิตเนาะ
โดย
แม่นเฮาก็บ่ฮู้จักเลย
โดยโดย
จนเว้าบ่ออกเว้าง่ายๆซะ
เออ
ลุงใหญ่ก็จน
แม่นใด
เลาก็ มีแต่บอกว่าขอโทษขอโทษ
อ่ะเราก็เราอาจจะมีความส่วนผิดก็คือแบบอ่าที่เป็นสะพานให้ผิดคน
นั่นแหละ อ้าว ก่อนเราสิมาก็
แม่น
เออตัวนี้แหละ
เราก็คุยจนว่าสองมื้อสามมื้อได้ล่ะ
โดยแม่น
ว่ามีความจริงใจต่อเขาอีหลีบ่
อืม
คือทางฝ่ายผู้หญิงนี่เขาหนักอีหลีได้เขาแน่นอีหลีคือว่าเขาจริงใจอีหลีเพราะว่าเขามีแต่ลูกเขาบ่ได้มีผัวเฮือนซานลานแป้นก็ถ่ายเห็นหั้นนะ
โดย
โดย
โดยโดย
แต่ว่านิสัยใจคอนี่ต้องคุยกันต้องปรับตัวเข้ากันหั้นนะข้อยบ่มักเจ้าแบบใดเจ้า
อืม
อืม
บ่มักข้อยแบบใดนี่เนาะ
แม่นแม่นแม่น
คนเฮาแม่นอยู่กันว่าฮักแต่หึงหวงนี่คนรอบข้างอาจจะขี้รำคาญได้
ห่วงเกินเหตุสังเกต
อ้าว
ได้
ยาก <laughs> ง่ายๆก็ได้
แม่น
โดย
สิบสิห่วงซาวสิห่วงก็เนาะให้เบิ่งก่อนว่าเราไปไสมาไสหั้น
อ้าว บ่แม่น
แม่นต้อง
นะ
สิบสิหวงซาว
เบิ่ง
เออ
สิหวงก็ได้เป็นลูกเป็นเมียเจ้าก่อน
แม่น
แม่น
โดยโดย
อือๆๆ
และ
การการว่าเฮาสิไปนู่นไปนี่ก็ถามถามก็ถามเป็นเรื่องปกติเออไปธุระหยังเออธุระส่วนตัวก็จบ คือสิไปเออสิกลับกี่วันมากี่วันนั่นนี่ก็คือว่าจบ
โดย
โดย
อืมหรือว่าอาจสิส่งเงินส่งคำให้บ่แนวนี้ก็แฮ่งดีใจแต่ว่าตัวนี้น่ะคือสิบ่มี <laughs>
เพิ่นบ่จริงเนาะนั่นก็คือสิบ่มีแหละ
อืมฮักบ่จริงแล้วก็จริงใจบ่พอ
โดย
โดย โดย
เฮ็ดเฮ็ดให้ว้าวุ่นไปเลยบัดนี้
แม่นเฮ็ดให้คนอื่นเดือดร้อนเฮาน่ะบ่เดือดร้อนดอกเพราะว่าเฮาบ่ได้เสียหายหยังก็แค่เฮาเสียความรู้สึกหั้นนะ
แม่น คนที่คิด
แต่คนที่มารับประกันหั้นแหละ
นี่แหละคนนี้แหละที่สิคิดหนัก
อ้าว
อา
เลาก็คิดหนักได้อันเลาก็
เพราะว่าเพิ่นนี่เอาง่ายๆคือต้อง
คือเพิ่น
แบกหน้าแบกตามาเนาะ
อ้าวแบกหน้าแบกตามามาจนว่ารู้ทั่วโลกแม่นบ่
แบกหน้าตา อา แม่น
โดย
ทางลาวก็รู้ทางไทยก็รู้ทางต่างประถอกประเทศคนที่เข้าเบิ่งน่ะรู้เบิดนะเว้าง่ายๆคันว่าสามโลกก็แม่นรู้เบิดสามโลก
ๆรู้เบิด โดย แม่นๆ แม่น
อืมแต่ทำให้ผู้นั้นน่ะเสียชื่อไปเลย
โดย
เสียหายไปเลยเฮาน่ะบ่เสียหายดอกบ่เสียหายญ้อนหยังยังบ่ได้มาอยู่มานอนกับเฮา
แม่น
เฮาก็ยังบ่ได้ไปเป็นลูกเป็นเมียพอเพียงแต่เว้ากันแล้วก็เสียความรู้สึก
โดย
ก็เพียงแต่ว่าคุยผ่าน
ซื่อๆหั้นนะ
โดย
อ้าว
โลกออนไลน์ซื่อเนาะ
แม่นคุยผ่านอารมณ์ออนไลน์แต่ว่าเออบอกแม่เลยนะบอกพ่อเลยนะบอกญาติผู้ใหญ่มาเลยนะเอออย่างนั้นอย่างนี้อะว่ะพอผมไปแล้วก็ให้เขามารับเลยแบบนี้นะก็บอกเรียบร้อยเบิดแล้วนะโอเคเรียบร้อยเบิดแล้วแต่ว่า
อืม โดย อืม
อืม
พอมาอ่า สามสี่มื้อมาผัดอ้าวถามลุงใหญ่เพิ่นคือเงียบไปในนี่เพิ่นเพิ่นส่งเสียงมาเออให้น้องเขาเปิดใจเลยผมไม่เอาแล้วแบบนี้ผมไม่เอาว่ะ
อ้าว
อืม
ตอนแรกๆนี่คือว่าเอาซะ
ก็บ่รู้แหล้ว
เนาะ
โดย โดย
คือว่าแหล้วเนาะ ฝ่ามือเปลี่ยนเป็นหลังมือ
แม่น
อ่า ว่าปึ๊บปิ้นปั๊บลิ้นบ่มีกระดูกใช้ซะ
อ้าว พออ่าเอื้อยๆอ้ายๆบ่หรือว่าน้องๆมาถ่ายรูปลงปึ๊บเพิ่นก็เข้าเบิ่งเออก็ทักมาโลดทางเฟซทาง ไลน์ หั้นนะ
โดย
พอใจแนวนั้นมักแนวนี้หั้นนะ
อืม
สนใจแล้วก็โทรมาตลอดเออก็คือว่าเพิ่นดีกับเฮาเนาะเพิ่นเป็นผู้ใหญ่พอเพิ่นสามารถที่จะเบิ่งแยงเฮาได้เว้าง่ายๆเนาะ
อันนี้
อ้าวก็สั่งปิดโลดอ้าวสั่งปิดก็ลุงใหญ่ก็ยังบ่บ่แน่ใจได้ลุงใหญ่ก็ยังบ่อยากมาเพราะว่าคนหาก็คุยกันมื้อเดียวมื้อที่สองสั่งปิดลุงใหญ่ก็บ่มามื้อที่สามก็บ่มามื้อที่สี่ลุงใหญ่จังมา
โดย แม่น อืม แสดงว่าลุงใหญ่ก็ยังคุยรายละเอียดทางนั้นต่อเนาะ
อืม เพิ่นยังข้องคาใจอยู่เนาะ
แม่น
อา
เพิ่นก็
อ้าวเพิ่นก็ว่าแน่ใจแล้วบ่จริงใจกับเขาอีหลีบ่คือทางช่องผมน่ะก็เสียหายได้เนาะ
แม่นแหล้วเลามาค้ำประกันให้
คือ ให้ เรามาค้ำประกันให้เราเป็นอันสื่อสารให้หั้นนะก็บ่โทษเลาหั้นได้ซะ
นั่นแหละแม่น โดย
เลาหั้นแหละเสียหายหนักเฮาน่ะบ่เสียหายหนักดอกเฮาบ่ได้เสียหยัง
อีกอย่างเพิ่น
คือแค่เสียความรู้สึกหั้นนะ
เสียความรู้สึกก็อาจสิเสียหน้าเสียตาที่ว่า
โดย
นั่นแหละ
รู้ อ่า เรื่องนี้ฮอดผู้ใหญ่หั้นแหละ
แต่ว่า อ้าวฮอดเอื้อยฮอดน้องเบิดแล้วว่ะ
อานั่นแหละ
เฒ่าแก่แนวโหมเนาะ
แต่เฒ่าแก่น่ะบ่ฮอดเพราะว่าเพิ่นเป็นคนไทย
ยังบ่ฮอดฮอดแต่น้องเฮียน
อืม
เพิ่นเป็นคนไทยการที่ว่าฮอดเฒ่าแก่แนวโฮมนี่สิเบิดหลายกว่าค่าดองได้
อืม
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 เพิ่นต้องมาจดมาแต่งแล้วก็มาปรับต้องสารพัดหั้นนะ
บ่ต่ำขั้นแสน อา
โดย
โดย
คือเพิ่นบอกว่าถ้าประเทศลาวนี่เฮ็ดน้อยๆผูกข้อไม้ข้อมือหรือว่ามีแต่ญาติผู้ใหญ่พ่อแม่เอื้อยน้องรู้ซื่อๆและทาง
โดย
โดย
ทางเพิ่นเองน่ะเพิ่นสิเฮ็ดแนวใดก็แล้วแต่หั้นนะ
อืม
โดย
เพิ่นสิไปจดทะเบียนแบบถูกต้องตามกฎหมายบ่หรือว่าแนวใดก็แล้วแต่เพิ่นแบบนี้หั้นนะ
โดยโดย
อัน ถ้าที่ว่าเราตกลงกันหั้นนะ
โดยโดย
โดย
อืม
ถ้าที่ว่าหนุ่มสาวคุยกันหั้นนะแล้วก็บัดนี้บ่มีความจริงใจแล้วก็คดีก็เลยพลิก
คดีพลิกเนาะ
<laughs> คดีพลิกแล้วว่ะ
เอ้าเป็นบทเรียนเนาะ
แม่น
บทเรียนสอนใจเรา ครั้งที่สองก็สิบ่มีแล้วแหละเพราะว่าเราก็ได้บทเรียนตัวนี้ไปแล้ว
แม่น
อ่าผิดพลาดได้ก็ช่างมันเนาะเป็นเรื่องปกติ
แม่น
อ่าแต่อย่าผิดพลาดซ้ำเนาะมันสิเสียหลายกว่านี้อีก
แม่น
อืมถ้ามาอีกมีอีกทีก็พู้นแหละขันหมากคันสู่ขอพู้นแหละ อ่ะจั่งสิยอมปิดใจให้อีกเทื่อหนึ่ง
โดยโดย
อ่ะโอเคมีหยังสิถามทางเอื้อยเพิ่นบ่ทีมงานเรา
โดย
เบิดแล้วเนาะ
คันบ่มีก็สิได้จบคลิปไปอีกเดะ อ่ะจบคลิปไปอีกเนาะ อืม อ่ะโอเคเนาะทางอ่าทางเอื้อยหลาน้อยก็มีแต่ส่ำนี้แหละเราก็มาก็
โดยโดย
อ่าข้องคาใจเนาะที่เปิดแล้วปิดปิดแล้วเปิดนี่แหละ
โดย เทียแต่ปิดเทียแต่เปิดเนาะ
อ่า อืมเหตุผลก็ถือว่าทางเอื้อยหลาน้อยก็บอกมาอย่างชัดเจนแล้ว อ่าถ้ามีโอกาสหน้าก็
โดยโดย
ถ้าผู้ใดสิมักฮักอีหลีก็แห่ขันหมากมาขอโลดทุกคนเลย อ่ะมันจั่งสบายเนาะจั่งบ่เป็นเรื่องเป็นราว
แม่น
อ่ะเอิ้นว่าแสดงความจริงใจต่อกัน
โดย
ให้บ่าวศิรัตน์มาเป็นพยานนำเนาะ
โดย
ปัญหานั่นนะเอาแบบ
เป็นพยานก็
เจ้าสิกล้ารับประกันบ่
ข้อยก็สิตรวจสอบผู้สิมากันแล้วข้อยก็ได้
แม่น บ่คันว่าเพิ่น
ตรวจสอบมันบ่ง่าย
คันว่าเพิ่นมาขออะไรก็ต้อง
มาเบิดนี่แหละ
ให้ทีมงานเฮานี่มาเป็นสักขีพยานนำโลด
สิบสิ
อืม
มาหลายๆคนโลด
ให้มาซาวสิให้มานี่หามา
เออ
จะได้หลายคนถามใส่กัน
ก็โลดอัน อันคันขอนั่นข้อยสิมาให้คันมีคันขอนะ
แม่น
โดย
โดย
ข้อยมาขอให้ได้บ่ยากขอแต่มีว่าวางปุ๊บนี่ค่าตัวนี้เท่านี้ข้อยมาขอให้บ่ยากตัวนี้นะ
โดย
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 ทางทางเอื้อยละน้อยก็สิมั่นใจกับอ้ายผู้นั้นอีกอ้ายผู้นั้นอ้ายผู้นั้นมาขอหั้นนะ
โดย
อ่าขอแต่ปากนี่บ่ได้เดะ ไผก็ขอได้เนาะขอแต่ปากนี่
โดย
ขอแต่ปากนี่ไผก็เว้าได้คือกับอยากให้อันนั้นอยากให้นี่แต่ให้บ่มีน้ำตาให้น้ำตาบ่ออกก็
อ่า โดย
ได้
ว้าวุ่นอีก เนาะตัวนี้พี่น้องเอ้ย
โดย
เกิด
อ่ะ
โดย
ไปอู้
โอเคเนาะสิได้จบคลิปอำลาไว้พบพ้อกันในคลิปหน้าเนาะแล้วเราจะมาลุ้นอีกทีว่าจะมีผู้ใดมาปิดใจทางเอื้อยละน้อยอีกบ่
โดย โดย
อ่ะโอเคสำหรับนี้ก็สิขอตัวกลับก่อนโดยอ่ะ
โดยโดย
อ่าสบายดีเด้
สบายด
สบายดีเด้
สบายดีเด้
ี
อ
อ
อ